สวัสดีครับ พบกับคุณพี่มดในเพจ CapMod Tutor แล้วก็ช่อง YouTube CapMod Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับล่าสุดเลยนะครับ ก็ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็ต้องรอ ระเบียบการที่เป็น Official จากกองการสอบนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อใครแบบรู้ในจำนวนแล้วก็จะได้เตรียมตัวนะครับ วางแผนได้ถูกนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือจะเป็นอำนวยการนะครับทั้งหมดเนี่ย725นายนะครับ ก็จะแยกเป็นของผบ.หมู่ของโรงพยาบาลตำรวจอีก 25 นายนะครับทางนั้นท่านนี้ก็สรุปแล้วว่าอำนวยการที่จะทำงานเอกสารนี่ก็จะประมาณ 700 นายนะครับ แต่ว่า ทางนี้เนี่ยยังไม่ได้แบ่งชายหญิงว่าจะจำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับ อันที่ 2 ก็คือจะเป็นของพิสูจน์หลักฐานนะครับ พิสูจน์หลักฐานที่100 นายนะครับ ในปกติเนี่ยก็ ถ้าทุกครั้งทุกปีนะครับ พิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็จะแยกเป็น ชาย 80 หญิง 20 นะครับ ปกติจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นกองร้อยน้ำหวานนะครับ เป็นปราบปรามของผู้หญิงนะครับนะก็ อีก 100 นายนะครับ อีก 100 นาย อันนี้ก็ อันนี้ ขีดจำกัดเนี่ยก็คือต้องเป็นน้องผู้หญิงที่สูง 165 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันที่ 4 ก็จะเป็นตำรวจพลร่มนะครับตำรวจพลร่มก็ยังไม่ได้แยกชายหญิงนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าตำรวจพลร่มเนี่ยจะสังกัดตชดนะครับ ก็ไปฝึกที่ค่ายนเรศวรเนาะนะครับ ก็รวมทั้งหมดที่จะเปิดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด นะครับ ไม่รวมปราบปรามผู้ชายนะ ก็จะมี 1,125 อัตรานะครับ ที่กำลังจะเปิดเนาะก็เดี๋ยวรอฟังข่าวประกาศรับสมัครอีกทีวันที่ 29 สิงหานะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะนะครับ แต่ว่าวันสอบนี่กำหนดมาแล้วว่าเป็นวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ ก็ทางนั้นท่านนี้ก็ขอให้น้องๆนะครับ เตรียมตัวนะครับ ให้พร้อมสรรพนะครับ เพราะว่า อำนวยการมันก็อั้นมานานพอสมควรนะครับ แล้วก็ความการแข่งขันค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่มดด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรก็จะมารีบแจ้งให้ทราบนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ